สร้างเองนะเมื่อเช้านี้นะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ
อื้อหือ
สร้างขึ้นมานะครับ เป็นตะขอเกี่ยวนะครับนี่
จะได้ เรียบร้อยนะคะ
โอ้โหกำลังกรอบนอกนุ่มใน
ตอนนี้หมู
เรียบร้อยแล้วนะคะ
หมูอบเรา
โอ้ย
ครับขออนุญาตลงคลิป
ก็เปิดแล้วนะครับผม
คือเราเราย่างทีละครึ่งครึ่งคือ
ตอน
ใช่
ครึ่งแบบ
นี้หมูอบเราก็เปิดแล้วโอ้โห
ไม่ใช่ครึ่งครึ่งซีกนะครึ่ง
ครึ่งตัวเล
สวยงามมากครับ
<laughs> ครึ่งตัว
ย ทันทีละครึ่งตัว
เนื้อสวยเหลืองมากนะครับนี่ฮะ โอ้โหน่าทานมากครับผม
นี่นะคะ
อื้อหือ
นี่ เดี๋ยวเราจะยกไปเก็บก่อนแล้วก็จะย่างอีกครึ่ง
โอ้
แล้วก็เอา
อีกครึ่งหนึ่ง
ต้องใช้แบบ
ตัวนี้ไปวางทาง
อันนี้เป็นสูตรของช่างตั้มนะครับ
ทาง
เนี่ยไม่รู้หวงสูตรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ไม่หวงจ้ะอันนี้ก็ดูใน YouTube นะจ๊ะ <laughs> สูตรนี้ <laughs> สูตรนี้ก็ศึกษาจาก YouTube
ยูทูบก็อีกแบบหนึ่งครับ อันนี้ช่างตั้มมาดัดแปลงอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับนี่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 
อันนี้ต้องเคลียร์ก่อนครับเคลียร์พื้นที่ยกครับ
ปีใหม่เขาดาวนะครับ ใครสนใจก็ทำได้ครับเนื้อสวยดีครับ
มามามาแรงหลายหลายคน
มันสิอยู่บ่
ครับสวัสดีครับผม
เหล็กนี่ไหมมันสิแอนบ่
เกือบกินผมไม่ได้กินเด้อ
โอ้ยนั่งไห้เราครับพี่น้อง
โอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่
สองคนดีกว่า
โอ้ สุดแล้ว
โอ
โอ้ย้
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
กลิ่นนะครับ
อันนี้ต้องแบกนะครับเนี่ย
เอา เด็กหักงานเข้าเลยนะ
ทำงานแต่งได้เลยนะเนี่ย
เอาไว้นี่ก่อนบ่มีแนวห้องบ่
เอาหนังสือพิมพ์ที่
เดี๋ยวเอาหนังสือพิมพ์มาลองก่อน
ดู ดู
อ
ทำไมไม่เอาเข้าไปืใน
ม
หนังสือพิมพ์
ตัวใหญ่จริงๆเลยค่ะ
พิมพ์ลองก่อนมันจะเอาเหล็กออกพี่ตาเอาไปข้างในเลยเปล่าอ่ะ
มันมัน
เอาเข้าไปไว้
มันร้อน
โอ้มันร้อน มันร้อน
นี่ครับต้องใช้คนแบกออกมานะครับผมครับ
พ่อบอเหรอ
ใช้คน
ตับนึงเลยอ่ะที่จะแยกออกมันบ่
แบกออกมาสองคนเลยค่ะ
จากตั้มเขาอบมาสามชั่วโมง
ตัวใหญ่มากค่ะ
เออเข้าข้างในแต่ว่ายกคนละลายเถอะ
เข้าข้างในทีเดียวแล้วก็วางลงเลย เพราะว่ามันยังไม่เสร็จ
หมูอบค่ะหมูอบ
ทอดเล็ก
มันยังไม่ได้มีคนอยู่ไม่เป็นไร เพราะเย็นนี้ก็ต้องนั่นอยู่แล้วไง
อืมพี่น้อง
นี่นะครับมาแล้ว
น่าอร่อยไหมคะน่าอร่อยไหมคะหัน
เดี๋ยวเราเก็บ เราเก็บตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ
สวยมากเลย แล้วก็มาไว้บ้านใหม่เลยนะครับนี่ โอ้ยนี่น้ำน้ำไม่หยดเลยครับนี่ ต้องมีกระมังรองอีกที
มีไอเอาอีหยังมาห้องบ่ เอาไอ้อะไรมาห้องบ่ล่ะ
ทานบ้าง อันนี้ก็เพิ่งผลิตเมื่อเช้านี้ตัวนี้ ย่าง
ร้อนๆนะครับนี่
เบยมันไม่ได้ฮ้อนไม่ได้ด้านไฟเยอะมากนะ ชื่อเลยบอก เราเราเราไม่เรา
ไม่หรอเราห่อไว้อย่างนี้แล้ว
เอาห่อไว้
มีพ่ออยู่บ่
พอเราซื้อมาสี่อัน
เรือเรือเรือสาวขึ้นมาหลาย
โอ้ โอ้ถ้าเหลืออะไรก็ห้องสีเลย
ห่อไว้เลย
ครับแม่
เราถ่ายก็วางก็
ห่อทำอันนี้เลย
คนชายคนอะไรเราบอกว่ากินน้ำยามันสะอาดนะ
ใช่ เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วก็เอารถกินไปหุ้มอีกรอบนึง
ที่เราปล่อย
เพราะมันไปเอาดี
มันมาห่อมัน
ไม่เป็นไรครับตอนนี้
โทษนะคะ โทษนะคะกล้อง
สบายครับตอนนี้สบายอยู่ครับ ครับ
ถ้าอีก
อาเชิญค่ะ
กะละมังไม่มาจะทำยังไงทุกคน
พี่พี่มาตรงพี่ปานปานมาเลยย่อยเขาเวิร์นมาตรง
สองคนนี้สงสัยต้อง ไปแล่ออกแล้วครับ
สองคนเนี่ยเอาอย่างนี้นะเอา
ตรงเลยตรงตรงเข้ามาเลย
เอา
เออได้
ได้ได้ได้
เข้ามา
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
ลองลองเข้ามาข้างในก่อนเลย
อ่า
อ่าโอเคโอเครวม
อ่าวาง เดี๋ยวจะกอดก็พอแล้ว
โอ้ยไม่นี่เอาลงนี่ก่อนขึ้นเขียงครับขึ้นเขียงกันสิออกได้
เดี๋ยวจะกอด
เดี๋ยวไปเดี๋ยวตั้งจับเอาครับ
ไปเลยเราเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อทางการเดิน
เอาเรื่องออกไปเลย
โทษนะครับพี่โทษนะครับ โทษนะโทษนะ
หอมเนาะ
เอายกขึ้น
หอมหอม
ยกไปก่อนดึงไปก่อน
ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ
ยืนเลยครับ
ดึงไปก่อน
ตอนนี้
ฮ้อนวะ
ดึงไปบุโยกไปบุเออมันเนี่ย
โอ้มันฮ้อนมันฮ้อนอันนี้จับกันมันฮ้อนนี่
หอม
เอ้ย
เอา
เป็นตัวเลยนะคะ
ความไหนความร้อนมันยังง่ายมันไม่ได้เย็นง่ายเด้อนี่
เนี่ย เรื่องที่พอดีผม
โอ้โหกลิ่นหอม
ไม่ได้เย็น
เขียง
มาเลยนะคะ
ไม่ได้เย็นง่ายได้เห็นว่าจะดีครับ
อ่ะเดี๋ยวถอดถอดเล็กก่อนเนาะ
ครับ
มาถอดนี้ก็
เอาลงเลยครับเอาลงเลยตอนนี้แล้วก็ต้องห้อยรอบนึง
ฟอยห่อไว้นะคะ กลัวว่า ลมจะพัดเอาดินเอาทรายหอบเข้ามานะคะ
อ่า
เอาตอนนี้นะ
เอาครีมอยู่บ่
นี่เลย
ที่นอกไม่ใช่
ครีมครีมอยู่วะ ครีมบิดลวดกัน
<laughs> นี่ครับตอนนี้เรากำลังแกะ แกะออกแล้วก็เราจะห่อไว้นะครับนี่ครับเพื่อเก็บความร้อนไว้นะฮะ มีฟอยล์ห่ออย่างดีครับผม
ห่อ
อันนี้เราก็ล็อก safe ไว้นะครับในการร่วง
จะเอาไปเก็บเมื่อเจ้าไหมครีม
การร่วงเราต้อง safe ไว้แล้วทุกอย่างไปเกิดที่เทาไม่ได้เด้อ
เอาเอาเอาแล้วกระดาษครับห่อนบ่
อ๋อตัวรั่วออกมานะคะ แล้วก็กดเหล็กออกนะคะ เหล็กตะขอนะคะ
จะห้อย มาตัวนี้ก็เพิ่งสร้างสร้างเมื่อเช้านี้นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะ อ๋อทำเองหรือ
ครับ
ทำทำเองทำเองผมทำเองทุกอย่าง
ว่า ว่าเอาเอามาจาก ที่ร้าน
นี่เป็น
ทำเอง
ช่างตั้มนะครับผม
ช่างตั้มทำได้ทุกอย่างนะคะประดิษฐ์
ประดิษฐ์ประดิษฐ์เอง
แต่ประดิษฐ์
เองด้วยนะคะ
อ่ารุ่นทำเมื่อเช้า
ได้ทุกอย่างนะ ประดิษฐ์ได้ทุกอย่างครับดัดแปลงได้หมดครับ
เอานี่อิงเฉียงนี่
อะไรเข้ามาในเราเราเข้าได้หมดครับ
ห่อไว้นะคะ
ห่อไว้ให้ความร้อนเอ่อคงคงอยู่ก่อน
อบไว้นะคะอบไว้เหมือนเดิม
อันนี้ผมด้วยนะ โอเค
เอาเรียบร้อยแล้วนะคะเอฟชัยจะ
ครับผม
เรียบร้อยครับ
พักให้เรียบร้อยแล้ว
อ้าวหนึ่งตัว
อ่า
เรียบร้อยครับ
หนึ่งครึ่งตัว
โอ้ครึ่งตัว
สำหรับคลิปนี้
ปิดประตู
แล้วอีกครึ่งตัวค่อยลงนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พอไปแล้วนะคะ ครึ่งตัวนะคะ เอฟ ซี นะคะ
สิได้ปิดประตูบัดนี้บ่ให้ฝุ่นเข้าเด้บัดนี้
อุ่นนะคะ
ค่ะ
ฝุ่นเข้าเด้อ
เดี๋ยวเอารองเท้า
นะคะ
ลุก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 
เราก็จะเอาลงอีกนะคะ อย่าลืมนะ
อืม
ไปสิ
นะ
เอามาดึงดึง
ว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เอามาทำตรงนี้นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ่า
อยากได้อันนี้อีกอ่ะ อยากได้โต๊ะอันนี้อีกเอามาอีกได้ไหม
ได้ผมก็ต้องมาตั้งเครื่องเสียงอีกอะ
อืม ไปเอาไป
ก็ต้องตั้งอ่ะ
ไหนเอาโต๊ะอันนี้มาอีกมาเพิ่ม
พอจะบอกไม่อยู่นี่ละ
นั่นละไป
ว่าถ้าตั้งมันได้ย่างครึ่งหนึ่งบ่นะ
นั่นละไก่ เขาขี่รถกระบะไปเอาได้ไหม
เนาะ
หอมฮะ
ไปขี่กระบะไปลูกเจ้าขับบอกอืมไป
ครับผมเอ่อเมื่อกี้ที่ยกไปครึ่งตัวนะครับนี่กำลังจะเอาไปย่างไปอบอีกนะครับเนี่ยช่างตั้มกำลังทำอยู่นะ
โอ้ยเดี๋ยวลงค่ะลงคลิป นี่นะคะ ตัวต่อไปนะคะ
ย่างไปเมื่อสักครู่นี้คือครึ่งตัวนะครับหมูนะฮะ
ป้าแปะโต๊ะ ท่านเลิกไป
นี่คือย่างอีกครึ่งหนึ่งนะฮะเนี่ย
เดี๋ยวเอาลงลงคลิปสักก็
สองลงไปนะครับ นี่คือตัวที่สองเดี๋ยวเอาลง
มี
โอ๊ยผู้ใดจะมาเลยแมงวันมาเลยไหม
โอ้ยคือมีเอาหยัดเฮาตู้
งานนี้ไม่ใช่งานธรรมดานะครับเนี่ยครับ
มันต้องชำแหละก้อนแล้วเป็นก้อน
วัวก็ทั้งตัวนะครับ
ไอ้เพิ่นเอาไอ้เพิ่นเอานี่ลงก้อนก็ได้
มันจะเขียวเด้
ทั้งตัวนะครับมีครบหมดเลยนะครับวัว
เราจะชำแหละตอนไหนตอนนี้เลยไม่ใช่เหรอ
คือมีเห็นเพิ่มมาเอส
ทั้งตัวนะครับ
ปล่อย ปล่อยนะฮะ
พ่อไปเมื่อสักครู่นะครับ เนื้ออย่างเหลืองเลยฮะ
เอสอัน
ชำแหละเป็นต้นเป็นต้น
ซอยเป็นก้อยเป็นเพลิงนะเป็นก้อยเป็นจุนะ
ชำแหละโลด นี่มองนี่ละเอียด แต่ก็เอามายกยกละมา
นายกแต่แค่หน้าเฮิรนอัน
ยกตะแคมา
เฮิรนให้มันนอกนะเออยกมาโลดเราบ้านแล้วแล้วงานแล้วก็จะยก
แม่ไม่ได้ก็คือเบื่อหุ่นคอยค่ะแม่ตะแค
ขึ้น
ยกมาโลด เออยกตะแคละมา ตอนนี้หุ่นไปหุ่นคอย
เรื่องนี้มันเลย
เออมันยังหนัง
อืม
โซ่แล้วมันถูกมาก
แม่
ตั้งเรื่องเสียง
เข้านึ่งเข้าไหลอยู่
นี่ฮะช่างตั้มเขาเตรียมเตรียม
ถ้า
เอาไว้นานถ้าเกิดเย็นลงเหนียวเหนียวเนี่ยเหนียวก็เลยว่าเอาฟอยล์ห่อเอาไว้แล้วเอาเข้าปิดในห้องเลย ได้เป็นตลบอบอวนไปเลยฮะขอบคุณมากนะครับ คุณ รับดาว
ครับมีปัญหาแล้วมั้ย
ติดตามนะครับตลอดจ้าขอบคุณมากนะครับ
ยังเราก็ดูเย็นนี้วันเย็น
หามีดหาเขียงมาถ้าผู้
นะครับนะ ขอบคุณนะครับนะคุณประพันธ์นะอ่านถูกจ้าเอาขอบคุณนะขอบคุณนะรู้สึกว่าสมองโปร่งนะสมองโปร่งนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะคะ
ขอบคุณ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่
คุณนะ
ชาแนลด้วยนะคะ
ไปนะ
สวัสดีค่ะ
อย่าง